ຄົນລາວເລີ່ມໝົດຫວັງກັບການພັດທະນາເສດຖະກິດຂອງ ສປປ ລາວ ที่ยังคงสืบต่อตกต่ำอย่างต่อเนื่อง และได้ส่งผลกระทบต่อกับการดำรงชีวิตของประชาชนลาวที่ยังคงบ่ได้รับการแก้ไขและต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากในสภาพสังคมปัจจุบัน ซึ่งต่อกับสภาพการปัญหาทางด้านเศรษฐกิจของ สปป ลาว หนี้สินสาธารณะของ สปป ลาวที่ยังสูง อัตราเงินเฟ้อที่ยังคงเพิ่มสูงขึ้น ส่งผลให้เงินกีบลาวอ่อนค่าลงไปในแต่ละวัน และบ่มีวี่แววที่จะดีขึ้น เฮ็ดให้คุณค่าของเงินกีบลาวลดลง คนลาวต่างให้ความสนใจกับสกุลเงินตราต่างประเทศ โดยเฉพาะเงินบาทไทยที่แข็งค่า เฮ็ดให้คนลาวต่างนำใช้เงินบาทแทนการนำใช้เงินกีบจนเป็นเรื่องปกติในสังคมปัจจุบัน และต่อกับสภาพการปัญหาเศรษฐกิจต่างๆ ก็ได้ส่งผลกระทบโดยตรงไปถึงประชาชนลาวที่อาศัยในขอบเขตทั่วประเทศลาวต่างได้รับผลกระทบไปตามๆกัน โดยเฉพาะกับการที่เงินกีบยังคงอ่อนค่าเฮ็ดให้สินค้าต่างๆที่นำเข้าจากต่างประเทศต่างมีราคาที่เพิ่มสูงขึ้น ค่าครองชีพพุ่งทะลุเพดาน ในขณะที่ค่าแรงขั้นต่ำของประชาชนลาวกลับยังคงที่บ่มีการเคลื่อนไหวหรือเพิ่มขึ้น เพื่อให้คนลาวสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้าตามท้องตลาด และด้วยสภาพการที่ตกต่ำของเศรษฐกิจ สปป ลาวในปัจจุบัน จึงได้เกิดมีสภาพการย่อท้อบ่ว่าจะเป็นมีคนลาวโดยเฉพาะวัยหนุ่มลาว นักเรียนนักศึกษาที่ต่างก็พากันเดินทางออกนอกประเทศเพื่อไปหาเวียกเฮ็ดงานทำหาเลี้ยงชีพตัวเองอยู่ต่างแดนแทนการเฮ็ดเวียกหรือเรียนหนังสืออยู่ภายในประเทศ จนเฮ็ดให้โรงงานบริษัทต่างๆในประเทศลาวต่างก็ขาดแรงงานคนลาวภายในประเทศ เพราะค่าแรงขั้นต่ำอยู่ประเทศลาวแม่นได้น้อยหลายเมื่อเทียบกับประเทศต่างๆ โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศไทยที่ได้ต่างกันปานฟ้ากับเหว ซึ่งจังได๋ก็ตามต่อกับสภาพการเศรษฐกิจของ สปป ลาวดังที่พวกเราได้กล่าวมา นอกจากนั้นก็ยังมีการรายงานจากสำนักข่าวหลายสำนักของ สปป ลาวที่ได้ออกมารายงานข่าวเกี่ยวกับเศรษฐกิจของประเทศลาวที่ถือว่าสวนทางกับสภาพเศรษฐกิจชีวิตการเป็นอยู่ของประชาชนลาวในสภาพปัจจุบันอย่างสิ้นเชิง พอได้มีทีมนักค้นคว้านักวิชาการลาวที่ได้ออกมารายงานเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจลาว โดยได้มีการคาดคะเนว่าจะมีการขยายโตอยู่ที่ระดับ สี่ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางสิ่งท้าทายของเศรษฐกิจโลก โดยโตที่มาขับเคลื่อนเศรษฐกิจลาวให้เจริญเติบโตแม่นมาจากภาคการท่องเที่ยว อุตสาหกรรม การแปรรูป และการผลิตกสิกรรมเพื่อส่งออก การเปิดชายแดนทางรถไฟเชื่อมต่อลาวจีนก็ถือเป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญในการค้าขายในภาคพื้นและการแลกเปลี่ยนส่งเสริมให้ลาวในเรื่องการส่งออกการท่องเที่ยวและการขนส่ง และพร้อมเดียวกันก็ยังมีการรายงานจาก ไอ เอ็ม เอฟ ที่ได้วิเคราะห์เกี่ยวกับสภาพเศรษฐกิจของสปปลาวในต้นปี สองพันยี่สิบสาม ที่ถือว่าอยู่ในท่าทีฟื้นโตหลายแขนงการ สามารถตีราคาท่าเอียงเศรษฐกิจของสปปลาวหมดปี สองพันยี่สิบสาม โดยคาดว่าจะสามารถขยายโตในระดับ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนี่ก็เป็นการวิเคราะห์คาดคะเนของทีมค้นคว้าลาวและการรายงานจาก ไอ เอ็ม เอฟ ที่ถือว่าเศรษฐกิจของสปปลาวตามการรายงานแม่นอยู่ในท่าเอียงที่ดีอยู่จนว่าได้ว่าสวนทางกับสภาพการปัญหาเรื่องอัตราภัยเงินเฟ้อหนี้สินสาธารณะของสปปลาวที่ยังสูงการอ่อนค่าของเงินกีบและการหลั่งไหลของคนลาวที่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศซึ่งจะได้ก็ตามต่อกับการรายงานดังกล่าวของทางสำนักข่าวลาวที่ถือว่าสวนทางกับสภาพความเป็นอยู่ของประชาชนลาวในเศรษฐกิจของประเทศลาวปัจจุบันก็กับเฮ็ดให้คนลาวเขามาคอมเมนต์และแสดงความคิดความเห็นในมุมมองที่แตกต่างกันออกไปเดี๋ยวเราลองมาอ่านคอมเมนต์บางส่วนของคนลาวนำกันโดยคอมเมนต์แรกเพิ่นได้กล่าวว่าเมื่อนำเศรษฐกิจบ้านเฮาเด้บ่ฮู้ทิศทางต่อไปว่าสิเป็นแนวใดหรือว่าสิกลับคืนสู่ยุคปีหกสิบถึงปีเจ็ดสิบหันกลับสู่การผลิตกสิกรรมเป็นหลักตามบรรพบุรุษ เบี่ยงตัวเลขมหาภาคอาจจะแม่นตามรายงานแต่เมื่อกลับมาเบิ่งเบี่ยงเศรษฐกิจครัวเรือนของประชาชนแม่นยังบ่ดีขึ้นโดยสินค้าที่ยังแพงค่าแรงกับตามหลายแรงงานลาวต่างย้ายถิ่นฐานไปหาเงินอยู่ต่างแดน อย่ามาใส่หลักการนี้มาเว้าอันที่ว่าคาดคะเนนี้มีตั้งแต่เดือนหนึ่งมาหาฮอดเดือนห้าอัตราเงินเฟ้อยังขยายตัวสืบต่อและพวกเจ้าเว้าได้แนวใดว่าเศรษฐกิจลาวมีการขยายตัวพอมันสวนทางกับเงินตราของลาวแท้ เศรษฐกิจหรือ จี ดี พี ขยายตัวของบ้านเฮามันบ่ได้หมายความว่าประชาชนลาวจะมีอยู่มีกินเพียงแต่เอามูลค่าการลงทุนมาคิดไล่ก็เห็นตัวเลขขยายตัวแล้ว ถ้าประชาชนทั่วประเทศมีรายรับเพิ่มขึ้นมีหลายขึ้นแบบเงินเฟ้อแบบค่าครองชีพประเทศลาวคือสิเจริญไปไกลกว่านี้แล้ว สปปลาวมีรถไฟ มีคำให้ขายแล้ว มีไม้ให้ขาย ต่อไปก็ควรไปพัฒนาชนบทแน่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ชนบทยังมีความทุกข์ยาก เจ้าสิพัฒนาแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่เขตเทศบาลได้ปานใด จึงสิพ้นออกจากความทุกข์ยาก ควรหันมาพัฒนา แปดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ชนบทให้เป็นเขตเทศบาล ให้มีเวียกเฮ็ดงานทำ พัฒนา แปดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ชนบทให้เป็นจุดศูนย์บริโภค ถ้าเฮ็ดได้มื้อนั้น สปปลาวจะก้าวหน้าออกจากประเทศด้อยพัฒนา วิธีคิดไล่แบบนี้มันบ่ถูกต้องกับสภาพความเป็นจริง หนึ่ง สินค้านำเข้าส่วนใหญ่แม่นเทียบกับเงินดอลลาร์กับเงินบาทเงินหยวน สอง เงินกีบที่เพิ่มขึ้นเมื่ออัตราเงินเฟ้อแล้วเห็นว่าจะได้เงินดอลลาร์บาทและหยวนในปริมาณที่น้อยลง สาม เทียบ จี ดี พี กับสากลเป็นเงินดอลลาร์ในเมื่อเงินกีบมีค่าน้อยลงแล้วเหตุใดจึงว่าเศรษฐกิจลาวมันดีขึ้น จงช่วยออกมาชี้แจงให้รับรู้แน่ แบบนี้ก็รวยกระจุกแต่จนกระจนกระจาย เศรษฐกิจลาวจะเติบโตแม่นเป็นไปได้เพราะการลงทุนจากต่างประเทศ มันต้องเบิ่ง เอช ดี ไอ รายได้ของประชาชนที่แท้จริง เศรษฐกิจขยายโตปีละ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ มันก็จริง แต่ความอยู่ดีกินดีของประชาชนกลับนับมื้อนับลดลง สิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้แล้ว เงินกีบลาวคือตกต่ำไปทุกมื้อ พนักงานรัฐสิตายหมดแล้ว จากเงินเดือน สองล้านกีบเปลี่ยนมาเป็นเงินบาทได้เพียง เจ็ดพัน หา แปดพัน บาท เดี๋ยวนี้กลับบ่ได้ฮอด สี่พัน บาท แล้วสิให้อยู่รอดได้จั่งใด ซึ่งนี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนของชาวลาวที่ต่างก็มีความเห็นที่สวนทางกับการรายงานของเศรษฐกิจลาวที่ว่ามีการขยายโตอย่างก้าวกระโดดแต่สวนทางกับสภาพชีวิตปัจจุบันของประชาชนลาว